ในงานบำเพ็ญกุศลศพหลวงปู่พระเทพพุทธาจารย์ ถ้าเราท่านทั้งหลายได้พึงสังเกตก็จะเห็นถึงความ อลังการในหลายๆด้านนะครับ ที่จะขอกราบเรียนเพื่อกรุณาทราบ นั่นก็คือ การที่มาร่วมกันประกอบพิธีกรรมบำเพ็ญกุศลตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งถึงบัดนี้ก่อนพิธีพระราชทานเพลิงหลวงพ่อพระเทพพุทธาจารย์นะครับ เราก็จะพบอยู่สี่สอสอเสือเนี่ยนะฮะ สอที่หนึ่งเราพบกับความสงบ การประกอบพิธีกรรมบำเพ็ญกุศลทุกวันทุกคืนที่ผ่านมาคณะสงฆ์คณะศรัทธา ยึดสอที่หนึ่งคือสงบ สงบกายสงบวาจาสงบใจสอที่หนึ่งสงบพบจริงแท้ความไม่แน่แปรผันอันสังขาร เราจะพบกับสอที่สองคือสัจจะตลอดกาลเร็วช้านานก็ต้องตายได้เหมือนกัน สอที่สามคือสว่างทางพระสอน บุญสะท้อนส่งให้ไปสวรรค์ ส่วนสอที่สี่ก็คือสร้างหมายถึงสร้างกุศลผลอนันต์บุญครบครันสู่สถานวิมานเทิน ท่านทั้งหลายจะเห็นว่า โดยที่สุด เมตตาร่มบารมีในเจ้าคุณสมเด็จได้ประทาน นะครับเป็นเจ้าภาพดังที่ได้ขอประทานกราบอนุโมทนาไปแล้วนั้นนี่คือการสร้างกุศลเป็นผลอนันต์แล้วก็จะเป็นความมั่นคงต่อพระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืนตราบนิรันดร์นะครับ